มาเลยครับ มาเปิดหัวกันด้วยแนวทางของน้องแมวครับ วันนี้เรามาเปิดหัวแนวทางของน้องแมวครับผม มาครับ น้องแมวรัฐบาลไทยครับ แนวทางรัฐบาลไทยครับ แมวมา น้องแมวมาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ มาลงมา 856 ครับ 856 56 ครับ ทำหกประตูด้วยนะครับ ล่าง 63 ครับ ทางวัดต้องการพาข้าวนะครับเด้อ ต้องการพาข้าวอีหลีอีหลีครับ โอ้ หนึ่งหันยากนำซ่อมรถซ่อมราครับ ทางวัดเราต้องการถาดพาข้าวครับ ลืมนะครับเด้อ ขาดถาดพาข้าวอย่างใหญ่หลวงนะครับ มีพระสี่รูปแต่หาฉันอยู่กับพื้น ยังหาฉันอยู่สาดอยู่ครับ ยังบ่มีพาข้าว อยากได้พาข้าวซุมเป็นโรพิเนียมครับ โรพิเนียมครับ ครับ ก็จะครับ นี่นะครับ เอา วันที่ 20 นี่นะครับ เอามาดูนี่ครับ นี่ครับ มาดูกันครับ วันที่ครับ มาดูกันใหม่ครับ มาดูกันใหม่ครับว่านี่นะครับ มาแล้วของดงนาเพลินครับ อันนี้ของดงนาเพลินสดๆ ร้อนๆ ครับ อันนี้ของอาจารย์วัดดงนาเพลินครับ โพนปลวกพญานาคครับ เอ้ยครับ ได้ชื่อได้หยังครับนะครับ โพนปลวกพญานาคมาแล้วครับ นี่นะครับ และความฝันของอาจารย์วัดดงนาเพลินครับ ฝันครับ 75 ลอยขึ้นต่อหน้าต่อตา 7557 ครับผม เอา รัฐบาลไทยครับ โพนปลวกพญานาคก็มานะครับ แต่เห็น 7 แต่เห็น 85 แต่โยมบอกว่าเห็น 855 ครับ 855 โยมบอกว่าเห็น 855 แต่ผมเห็น 85 ครับผม เอา ไม่เป็นไรครับ วิ่ง 5 ไปเลยครับ บ่ได้ถกเถียงกันนะครับเนาะ ซัด 5 ไปเลยครับ บ่ได้ถกเถียงตรงนั้นกันครับ เอา มานะครับ รัฐบาลไทยเลขพญานาคครับผม ตามโปรแกรมเลยนะครับ รัฐบาลไทยเลขโพนปลวกพญานาค เลขฝัน อ.ดงนาเพลินครับผม อ.ดงนาเพลินฝันครับ โอ้ยครับ นี่นะครับ เอามาดูครับ โอ้ย มันยังเนาะลูกหลานเอ้ย คือแต่หันใจแต่อิ่มแซ่บๆ ไปหน่อยเนาะ ฮ้อนครับ บาดฝนตกเซาตกละฮ้อนครับ ร้อนเห็ดจะออก อ๋อ นุ่นรอด ร้อนเห็ดจะออก เอา เรามาดูนี่ครับ มาดูครับ มาดูแนวทางของรายวันครับ มาดูแนวทางของรายวันวันที่ 20 26 นำกันครับ โอ้ ครับ เอาวันที่ 27 นะครับ เอา 26 นำจักหน้อยนำกันเลยนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นวันของพรุ่งนี้ครับ รายวันของพรุ่งนี้วันที่ 26 ก็มาแล้วครับ ตัวนี้เวลาหลายอยู่ครับ นานเบิดอยู่ดอก นี่ครับ เขาให้เวลาหลายตัวนี้ครับ วันที่ 26/5/67 วันที่ 26/5/67 ครับผม ลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนาครับผม ฮานอยสามัคคีครับผม 818 818 ครับ นี่นะครับ 818 ครับผม 1888 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ บ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ ตัวกัน 16 33 78 ครับ ตัวกันครับ 818 1888 ครับผม วันที่ 26 อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ อย่าลืมนะครับ จังหวัดตั้งการผ่านพระเขาครับ ผ้าถาดเขานี่นะครับ แนวอยากได้ครับ ถาดพระเขาซุ่มเป็นถาดโรพรีเมียมครับ อยากได้แฮงครับ เพราะว่าพระสงฆ์องค์เจ้าเฮา คันบ่มีถาดพระเขาใส่หาสันอยู่สาด ก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับ เอามาดูวันที่ 27 ครับ มานะครับ วันที่ 27/5/67 วันที่ 27/5/67 มาแล้วครับ ครับ วันที่ 27/5/67 มาแล้วครับ นี่นะครับ แนวทางรายวันครับ แนวทางรายวันครับ มานะครับ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา มาแล้วครับ วันที่ 27 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ 906 06 90 9 69 90 ครับ ตัวกัน 515 10 05 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ บ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ เอา หลับติ รอด นอนหลับติ โอ้ย หลับซะลูกหละ นอนเนาะ นอนเนาะ ตัวนี้น้อยนอนให้ตัวใหญ่เนาะ น้อยๆ เขาเอิ้นแมวแคระ เขาเอิ้นแมวแคระตัวนี้ครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน โอ้ย <laughs> เอา ครับ ได้เล่นเด้ มาดูวันที่ 28 จักหน่อยครับ จั่งข้ามไปหาน้องแมวครับบัดเนาะ วันที่ 28 ให้เบิ่งวันที่ 28 ครับ จั่งกระโดดข้ามไปหาน้องแมวครับ มาแล้วครับ น้องแมวครับผม นี่นะครับเด้อ มานะครับ วันที่ 28/5/67 วันที่ 28/5/67 ลาวสตาร์ฮานอย มารวมลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ครับผม ลาวสามัคคีครับผม 6069 69 06 90 ครับผม ตัวกัน 10 ตัวกัน 10 15 79 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ หางยังไงมันงอรักปอกได้ ได้กินอยู่บ่ลูกหลา ดูดกินอยู่ผานะ เอาครับ อ่ะ นี่นะครับ วันที่ 28 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 069 ครับ 69 06 90 ครับผม ตัวกัน 109 10 15 79 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเด้อ วันที่ 28 ครับ อ่ะ เรามารัวๆ กับของน้องแมวกันครับบัดนี้ ติดตามทางช่องดงนาเพลินได้ด้วยนะครับ ติดตามทางช่องดงนาเพลินให้ด้วยนะครับเด้อ ช่องดงนาเพลินครับ รัฐบาลไทยเข้าทุกงวด แตกทุกงวดครับ โอ้ย ว่ามันเด็ดเอาครับ ว่ามันไปจับอยู่หม่องเขาออกครับ จับผู้เขาออกเขาจักซ้ำบุญนี่ แต่ว่าก็แตกทุกงวดครับ เอา โปรดพิจารณาในการรับชมนะครับ เอาเบิ่งนะครับเด้อ วันที่ 17 ของน้องแมวมาแล้วครับ วันที่ 17/5/67 ครับผม มันฮ้อนนะครับ ของน้องแมวครับ 724 24 72 74 ครับผม 724 72 74 ของน้องแมวมาแล้วครับ ตัวกัน 12 17 ครับ เหมือนเดิมครับผม วันที่ 27 ของน้องแมวครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับเด้อ เนาะ ยังไงเนี่ย อย่าไล่น้องเด้อ อันนี้พอได้ยินเสียงน้อง ระวังไว้ นี่นะครับ เอา มาดูวันที่ 28 กันนิดหนึ่งครับ โอ้ ลืมไปเบิ่งวันที่ 26 นะครับ ดูวันที่ 26 กันด้วย ของพรุ่งนี้ครับ ของพรุ่งนี้ 26 ครับ แต่สิฟ้าวสิฟังเลยนะครับเนาะ วนไปรถ วนขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ครับ อ่ะ มาดูวันที่ 26 นิดหนึ่งครับ วันที่ 26 มาแล้วครับ ลาวสตาร์ฮานอย มดอน ลาวสามัคคี ฮานอยสามัคคี ฮานอยพัฒนา ลาวสามัคคี น้องแมวมาแล้วครับ 72 75 75 2 2 7 ไอ้ 27 ครับผม 15 12 25 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับเด้อ อันนี้ของวันที่ 26 ของน้องแมวครับผม ของน้องแมวมาตรงๆ เนื้อๆ มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ บ่ได้ว่าครับ เอา นะครับ เอา นี่เป็นของวัน นี่ครับ เป็นของวันพรุ่งนี้ครับ วันที่ 26 ครับ วันที่ 26 ครับ มาแล้วครับ วันที่ 26 มาแล้วครับ ครับ ครับ ไปยังลูกหลาน เอ้า ครับ ไปหาเหรียญไป หาเหรียญไปตัวเล็กไป นี่ครับ เอา เรามาดูวันที่ 28 กันน้อยหนึ่งครับ วันนี้วันที่ 26 ก็ได้เบิ่งแล้วนะครับเนาะ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ เอาวันที่ 28 ให้เบิ่งวันที่ 28 นิดหนึ่งครับผม เอา นี่ครับ วันที่ 28 มาแล้วครับ วันที่ 28/5/67 วันที่ 28/5/67 ลาวสตาร์ฮานอยมารวม ลาวสามัคคีฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคี ครับผม ถ้ามีลาวพัฒนาก็ลาวพัฒนาใส่เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ตามโปรแกรมครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ทำบุญด้วยนะครับ